ร้อนเนาะ แอร์ก็ไม่ให้เปิด อากาศก็แบบโอ๊ย หงุดหงิด เฮ้ยพัดลมใครอ่ะ ตัวใหม่เหรอ สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเตยจะมาแนะนำสินค้าเข้าใหม่อีกแล้ว ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ พัดลมพับได้ พกพาสะดวกและสามารถปรับได้หลายระดับค่ะ
ว้าว
งั้นเรามาดูกันเลยว่าเจ้าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง พัดลมตั้งโต๊ะงาน อี แอนด์ พี สามารถยืดได้สูงสุดถึง หนึ่ง เมตร สามารถปรับระดับความเร็วได้ถึง สาม ระดับ และสามารถเก็บแบตเตอรี่ได้ถึง เจ็ดพันสองร้อย มิลลิแอมป์
เรามาดูกันเลยค่ะว่าพัดลมตัวนี้จะแรงแค่ไหน
จากตัวนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเลย แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เตยขอให้ราคาพิเศษเลยค่ะ ในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถ inbox ทางเพจได้เลยหรือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ หากใครสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถทักที่เพจ NTK.Store.Online ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เตยก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย